สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชาละวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะทุกวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ 7:30 น.ถึง 8 น.กับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงามสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติอำนวยการผลิตโดยคุณอัชนัทปรารถนารักษ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้อยู่กับน้องมุกพัชรินทร์สิรินะคะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวต่างๆในจังหวัดพิจิตรมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะรวมถึงช่วงคุยกันวันศุกร์กับประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรวันนี้นะคะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรมีประเด็นไหนเรื่องอะไรที่จะมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังในเช้านี้นะคะก็รอติดตามกันได้แต่ว่าก่อนที่จะไปพบกับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะเราก็มีข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรมาฝากเช่นเคยค่ะสำหรับในช่วงของวันที่ 28 ถึง 30 พฤศจิกายนนะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียสนะคะกับมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอย่างต่อเนื่องโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคกลางสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ยังคงมีกำลังแรงนะคะในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศจีนตอนใต้จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ทำให้บริเวณภาคใต้ของไทยนะคะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ คำเตือนสำหรับเกษตรกรค่ะในช่วงนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสนะคะทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวเกษตรกรควรดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยแล้วก็ระมัดระวัง ณาในการป้องกันโรคแอนแทรคโนสนะคะในสตรอเบอรี่ทุกระยะการเจริญเติบโต รวมทั้งควรตรวจแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ เมื่อพบโรคนะคะให้ตัดส่วนที่เป็นโรคนำไปทำลายด้านนอกแปลงปลูกแล้วก็พ่นด้วยสารป้องกัน กำจัดโรคพืชค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็ขอขอบพระคุณด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะคะอีกแป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนแล้วก็ขึ้นเดือนใหม่ที่จะพร้อมไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วนะคะอีกหนึ่งความสำคัญนะคะก็คือ กิจกรรมการเลือกตั้งนายกอบต.แล้วก็สมาชิกอบต.นะคะซึ่งในวันนี้ค่ะ ช่วงคุยกันวันศุกร์นะคะท่านประชาสัมพันธ์ก็จะได้มาพูดคุยในประเด็นนี้นะคะกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะก็เดี๋ยวส่งช่วงนี้นะคะให้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของคุยกันวันศุกร์นะคะ เราพบกันวันนี้ดิฉันอัชนะปรารถนารักประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ จะมาพูดคุยกันในเรื่องราวสำคัญในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือวันนี้เราเจอกันเนี่ยวันที่ 26 พฤศจิกายน วันเสาร์ 27 พฤศจิกายน และวันอาทิตย์วันที่ 28 พฤศจิกายนเป็นวันสำคัญสำหรับประเทศไทยเราอีกวันหนึ่ง แล้วก็สำคัญสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะคะ ซึ่งประเทศไทยของเรานั้นก็ปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ เพราะฉะนั้นภารกิจอย่างหนึ่งก็คือการเลือกตั้งในระดับต่างๆสำหรับในวันอาทิตย์นี้นะคะ ก็จะเป็นการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่น ก็คือการเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาอบต.ทั่วประเทศค่ะ เดี๋ยวเราจะมีตัวเลขที่น่าสนใจของจังหวัดพิจิตรนะคะ เราจะเฉพาะไปเลยว่าพิจิตรนั้นมีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้บ้างนะคะ แต่ว่าในช่วงแรกนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนทุกท่านก่อนนะคะ ว่าสำหรับการเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้ เขาจะเปิดหีบกันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นแล้วใครบ้างที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาอบต.ในวันอาทิตย์นี้ อันดับแรกเลย ท่านต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์นะคะ นับจนถึงวันเลือกตั้งนั่นก็คือท่านจะต้องเกิดก่อนวันที่ 30 พฤศจิกายน 2546 ค่ะ แล้วก็จะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตอบต.นั้นๆเนี่ย 1 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง คือต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านก่อนวันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 นี่คือข้อมูลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันอาทิตย์นี้ได้นะคะจำกันง่ายๆก็คือว่าถ้าหากท่านเกิดก่อนวันที่ 30 พฤศจิกายน 2546 และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตอบต.นั้นก่อนวันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 ท่านเตรียมบัตรประชาชนแล้วไปเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นได้เลยนะคะณหน่วยเลือกตั้งต่างๆคราวนี้มาถึงจังหวัดพิจิตรบ้างมีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจสำหรับการเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้บ้างเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะอย่างแรกเลยค่ะจังหวัดพิจิตรเนี่ยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่ 304,264 คน จากจำนวนประชากรทั้งสิ้นเนี่ย 500,000 กว่าคนนะคะก็เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 304,264 คนค่ะ 12 อำเภอของจังหวัดพิจิตรเรามีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 770 หน่วยด้วยกันกระจายไปใน 12 อำเภอครบทั้ง 12 อำเภอนะคะแล้วในส่วนนี้มีจำนวนผู้สมัครจาก 12 อำเภอทั้งหมดเนี่ย 1,737 คนด้วยกัน ในจำนวน 1,737 คนนั้นแบ่งเป็นตามนี้นะคะนั่นก็คือผู้สมัครนายกอบต. 161 คน แล้วก็ผู้สมัครสมาชิกอบต. 1,576 คนค่ะนี่คือตัวเลขในเฉพาะจังหวัดพิจิตรเรานะคะซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ คราวนี้ในวันใช้สิทธิ์คือวันที่ 28 ถ้าหากท่านมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กกต.และกฎหมายได้ประกาศเอาไว้ก็คือเกิดก่อน 30 พฤศจิกายน 2546 แล้วมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตอบต.นั้นก่อน 29 พฤศจิกายน 2563 คุณสมบัติของท่านเข้า 2 ข้อนี้ 28 พฤศจิกายน 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ท่านเตรียมบัตรประชาชนแล้วไปใช้สิทธิ์หน้าคูหาเลือกตั้งนะคะ เอาบัตรไปแสดงแล้วก็เข้าไป เลือกนายกอบต.และสมาชิกสภาอบต.ได้ บัตรในการเลือกตั้งที่ท่านจะได้รับนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันว่าเราเลือกอยู่2ส่วนคือเลือกนายกและเลือกสมาชิก เพราะนั้นบัตรในการเลือกตั้งจึงมี2บัตรค่ะ บัตรเลือกนายกอบต.นั้นจะเป็นบัตรสีแดงนะคะ แล้วสำหรับในส่วนของสมาชิกสภาอบต.นั้นท่านจะได้บัตรสีน้ำเงินค่ะ ก็จำกันให้แม่นนะคะ สีแดงเลือกนายก สีน้ำเงินเลือกสมาชิก แล้วเข้าคูหากาไปเลยเลือกคนที่ใช่คนที่ชอบ คนที่ท่านคิดว่าเขาจะมาพัฒนาพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านของท่านได้นะคะ เลือกคนเช่นไรก็แสดงว่าเราเป็นคนเช่นนั้นนะคะ ก็ฝากทุกท่านเอาไว้ คราวนี้จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 28 พฤศจิกายนได้ ต้องทำอย่างไรบ้างกกต.ก็ได้เปิดช่องว่างให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับผู้ที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้นั่นก็คือขณะที่ท่านฟังดิฉันอยู่แล้วท่านรู้ว่า28นี้ท่านไปใช้สิทธิ์ไม่ได้ฟังรายการจบปุ๊บท่านสามารถที่จะไปแจ้งเหตุการไม่ใช้สิทธิ์ได้นะคะช่วงแรกที่กกต.กำหนดก็คือระหว่างวันที่21ถึง27พฤศจิกายนแจ้งเหตุได้ว่าท่านไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่28ได้ หรืออาจจะแจ้งหลังวันเลือกตั้งไปแล้วก็คือตั้งแต่วันที่29พฤศจิกายนถึงวันที่5ธันวาคม จากที่พูดไปเนี่ยแสดงว่ากกต.ให้สิทธิ์ท่านในการที่จะแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์ได้2ช่วงเวลาด้วยกันนั่นก็คือช่วงก่อนเลือกตั้งก็21ถึง27พฤศจิกายนและอีกช่วงหนึ่งช่วงหลังเลือกตั้งก็คือ29พฤศจิกายนถึง5ธันวาคม ท่านจะไปแจ้งได้ที่ไหนบ้างอย่างแรกเลยค่ะไปแจ้งได้ด้วยตัวเองนะคะที่สำนักทะเบียนอำเภอในพื้นที่ที่อบต.นั้นตั้งอยู่ หรือท่านแจ้งทางไปรษณีย์และสุดท้ายแจ้งทางออนไลน์นะคะท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกกต.ก็จะมีรายละเอียดในสิ่งเหล่านี้อยู่ว่าแจ้งออนไลน์มันจะมีข้อมูลอะไรบ้างจะมีรายละเอียดให้ท่านกรอกตามนั้นเยอะอยู่พอสมควรแต่ก็เป็นข้อมูลที่เพื่อประโยชน์ของทุกท่านเองนะคะก็เป็น3ช่องทางนะคะถ้าหากว่าท่านไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือข้อห้ามตามกฎหมายค่ะในวันที่ 27 พฤศจิกายนนะคะทางกกต.และทางกฎหมายก็กำหนดว่าตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาคือ 6 โมงเย็นของวันที่ 27 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะ เราจะห้ามจำหน่ายจ่ายแจกแล้วก็จัดเลี้ยงสุรานะคะผู้ที่ฝ่าฝืนก็จะมีโทษทั้งโทษจำคุกแล้วก็โทษปรับด้วยนี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนทุกคนแล้วคราวนี้ในส่วนที่การเลือกตั้งครั้งนี้หลายๆคนเป็นห่วงว่าอุ๊ยยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดเลยเราจะทำยังไงที่จะตัดเรื่องของโควิดเลือกตั้งเลือกได้แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของโควิดด้วยนะคะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยทางกกต.เองเขาก็ได้จัดเตรียมไว้อย่างพร้อมมูลนะต้องบอกว่าแบบนี้เขาทำอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะเขาจะมีการ ให้ทางอสม.มาคัดกรองด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ มีอาการไข้เกิน 36.5 หรือเปล่าอุณหภูมิสูงเกินหรือเปล่านะคะก็อสม.ก็จะมาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็จำกัดหน่วยในการที่จะคนที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์นะคะก็เรียกว่าต่อไปนี้ในแต่ละหน่วยเนี่ยเขาก็จะให้ไปครั้งละไม่เกิน600คนนะคะซึ่งเดิมเนี่ยเขาตั้งเอาไว้ที่เท่าไหร่ท่านทราบไหมคะตอนแรกตั้งเอาไว้ที่ 1,000 คนนะคะแต่ตอนนี้ก็ เหลือแค่หน่วยละ600คนโดยประมาณนะคะ แล้วถ้าหากว่าอสม.เขามาตรวจแล้วถ้าหากว่าไข้ท่านเกินเช่นเป็น 37.5 ล่ะคะทำยังไงเอ๊ะจะไม่ได้เลือกตั้งเหรอไม่ใช่นะคะ ทางกกต.เขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าถ้าหากว่าอุณหภูมิเกิน 37.5 เขาจะให้นั่งพักแล้ววัดอุณหภูมิใหม่ถ้าเกินอยู่เขาจะให้ไปใช้สิทธิ์ในคูหาที่จัดเอาไว้ต่างหากนะคะนอกจากนั้นก็ดำรงมาตรการไม่ว่าจะเป็นการมีเจลแอลกอฮอล์เจลล้างมือแล้วก็เตรียมหน้ากากอนามัยเอาไว้ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามเรื่องของการเตรียมหน้ากากอนามัยดิฉันว่าทุกคนรู้ด้วยตัวเองนะคะว่าตอนนี้เราต้องป้องกันตัวเองไม่ต้องให้ใครมาบอกไม่ต้องให้ใครเตรียมให้เราเราต้องเตรียมแล้วใส่ไปตั้งแต่บ้านอย่าไปใส่หน้าคูหาเด็ดขาดนะคะฝากไว้อันนี้คือรักตัวเองค่ะนะแล้วอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียนกับทุกท่านก็คือทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการ รณรงค์เรื่องของการเลือกตั้งในครั้งนี้ได้นะคะนอกเหนือจากการไปใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะติดตามผลการเลือกตั้งแล้วก็ช่วยกันดูแลสอดส่องเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและที่สำคัญท่านเลือกคนที่ใช่คนที่ชอบท่านเลือกคนแบบใดก็แสดงว่าท่านเป็นคนแบบนั้นนะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้อยากได้คนดีอยากได้คนแบบไหนวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นไปใช้สิทธิ์ของท่านแล้วอย่าลืมนำบัตรประชาชนติดไปด้วยใส่หน้ากากอนามัยเตรียมเจลเตรียมแอลกอฮอล์ล้างมือไปอย่างดีนะคะนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาเล่าสู่กันฟังในเช้าวันนี้นะคะช่วงนี้ส่งไม้ต่อให้น้องมุกนะคะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ ก็พบกับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรพอสมควรนะคะ ก็ วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ ก็อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกคนดีนะคะ มาพัฒนาบ้านเราพื้นที่ของเรากันนะคะ มาต่อกันที่ช่วงข่าวเด่นชลอนเมืองงามนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวมาฝากคุณผู้ฟังกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ การประชุมประกาศวาระจังหวัดขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนนะคะ ที่อาคารหอประชุมจังหวัดพิจิตรค่ะ นายไพบูลย์ ณ บุตรจอม ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ โดยบรรยากาศภายในงานนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้เริ่ม กิจกรรมที่การมอบเกียรติบัตรและโล่รางวัลให้แก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมระดับจังหวัด ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมประจำปี 2564 คนดีศรีพิจิตรประจำปี 2564 รางวัลคนดีศรีพิจิตรนะคะ ทราบว่า พี่การสิริบุญคงดีนะคะ หนึ่งในเครือข่ายของวิทยุชลอนเมืองงามนะคะ ก็เป็นผู้เข้ารับรางวัลในสาขาเครือข่ายนักสื่อสารคุณธรรมนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่การด้วยนะคะ โอกาสเดียวกันนี้ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ประกาศวาระจังหวัดมุ่งเน้นขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โดยใช้ค้อนทุบลูกโป่งความยากจน เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความมุ่งมั่น แก้ไขปัญหาความยากจนนะคะ มีเป้าหมายให้ผู้ด้อยโอกาสทุกคนได้รับการช่วยเหลือและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนนะคะ โดยมีการที่จะใช้ฐานข้อมูลจากระบบการบริหารจัดการ TPMAP นะคะ ใต้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิจิตรให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ปัดฝุ่น Kick Off ขึ้นมาใหม่นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานจากโควิด-19 นะคะ สำหรับโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ชาวพิจิตร ครั้งแรกของปีงบประมาณ 2565 นะคะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ งานนี้ก็ถือโอกาสเปิดตัวท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรอีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นก็คือนายชนกมากพันธ์นะคะ ที่ก่อนหน้านี้เคยดำรงตำแหน่งนายอำเภอสากเหล็กของจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ แล้วก็ล่าสุดก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ท่านก็ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาค่ะ พร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าอีกหนึ่งท่านนะคะ นายพยนต์อัศวพิชยนต์ แล้วก็พร้อมด้วยคุณอุษาณบุตรจอม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรนะคะ ร่วมลงพื้นที่ออกหน่วยให้บริการประชาชนตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ชาวพิจิตร ที่วัดไผ่รอบอำเภอโพธิ์ประทับช้างนะคะ โอกาสนี้ค่ะ ท่านผู้ว่านะคะ พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาด แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะ ร่วมรับฟังปัญหาในพื้นที่ตำบลไผ่รอบที่ประชาชนเสนอ ได้แก่ความต้องการซ่อมแซมถนนสายท่าบัวทอง หมู่ที่ 6 ตำบลไผ่รอบ ถนนสายหนองไม้แดงหมู่ที่ 13 ตำบลไผ่รอบ และถนนสายหนองยางทอยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 15 ตำบลไผ่รอบนะคะ ซึ่งทั้ง 3 สายก็มีสภาพ ทั้ง 3 สายก็มีสภาพชำรุดเสียหายไม่สะดวกแก่การสัญจรค่ะ รวมถึงความต้องการขุดลอกแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรด้วยนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะ คณะผู้บริหารก็ได้ร่วมมอบทุนการศึกษา แล้วก็ถุงยังชีพจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรให้กับเด็กนักเรียน แล้วก็ผู้สูงอายุในพื้นที่ด้วยนะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่เรียกได้ว่าคนรุ่นหลังเนี่ยก็หาชมได้ยากแล้วนะคะ กับกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวปทุมธานี1เมล็ดพันธุ์พระราชทานค่ะ ทางด้านของพลเอกวิจักขณ์สิริบรรสพที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักมูลนิธิชัยพัฒนา พร้อมด้วยพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่3และผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ รวมถึงหม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ดิศกุล กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะ ร่วมลงพื้นที่เกี่ยวข้าวปทุมธานี 1 เมล็ดพันธุ์พระราชทานตามโครงการทหารพันธุ์ดี ถ่ายทอดองค์ความรู้การปลูกข้าวอินทรีย์ทฤษฎีใหม่ ปลอดภัยจากสารเคมีในช่วงฤดูการทำนาปี 2564 นะคะ โดยกองทัพภาคที่ 3 ร่วมกับกลุ่มบริษัทขอพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1 มอบให้เกษตรกรในพื้นที่โดยรอบคลังน้ำมันพิจิตร รวมถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ โดยใช้พื้นที่แปลงนาข้าวด้านทิศตะวันตกของคลังน้ำมันพิจิตร จำนวน 159 ไร่ มีเกษตรกรเข้าร่วม 9 ราย สำหรับผลผลิตข้าวที่ได้ในครั้งนี้นะคะ ส่วนหนึ่งจะนำไปแปรรูปเป็นข้าวสารปลอดสารเคมี และบางส่วนก็จะนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อ สำหรับในการปลูกขยายโครงการในโอกาสต่อไปค่ะ มาต่อกันนะคะที่การมอบรางวัลครูขวัญศิษย์ยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้ทรงคุณค่าต่อการศึกษาค่ะ ที่ห้องประชุมโรงเรียนสะหลวงพิทยาคมนะคะ นายพยนต์อัศวพิชยนต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลครูขวัญศิษย์ปี 2564 ให้กับนางณัตตาหอกุล โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคม อำเภอสำงาม ซึ่งได้รับการคัดเลือกเข้ารับรางวัลครูขวัญศิษย์ โดยมีผลงานในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามศักยภาพของผู้เรียน เน้นทักษะอาชีพ ทักษะชีวิตให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงศิษย์ เช่น ร้านสโหนคาเฟ่ มาจากผลผลิตจากการปลูกกาแฟและการจำหน่ายโดยนักเรียน รวมไปถึงการปลูกอ้อยและนำอ้อยมาทำน้ำอ้อยขายสร้างรายได้ ส่งเสริมทักษะด้านอาชีพและสร้างรายได้ให้กับนักเรียนค่ะ สำหรับรางวัลครูขวัญศิษย์นะคะ เป็นรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานให้แก่ครูผู้มีความทุ่มเทเสียสละตน เป็นรางวัลเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ และเป็นขวัญกำลังใจให้กับครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์ สร้างแรงบันดาลใจและจัดการเรียนรู้ให้ลูกศิษย์มีความเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จในชีวิต รวมทั้งเป็นครูผู้มีคุณูปการต่อการศึกษา ปฏิบัติงานสอนและจัดการเรียนรู้ด้วยความทุ่มเทเสียสละค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ฟังนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารนะคะในช่วงข่าวเด่นชลวันเมืองงามที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็กลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
สำหรับในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายวันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับโครงการสินเชื่อสร้างงานสร้างรายได้นะคะในวงเงิน 5,000 ล้านบาทค่ะแหล่งข่าวจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะเผยว่าที่ประชุมครม.นะคะมีมติเห็นชอบมาตรการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพโดยให้ธนาคารออมสินปล่อยกู้วงเงิน 5,000 ล้านบาทอีกทั้งได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะโดยกระทรวงการคลังนะคะรายงานว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ระลอกใหม่นะคะที่เริ่มคลี่คลายลงและการผ่อนคลายมาตรการควบคุมในเขตพื้นที่สถานการณ์ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดในหลายพื้นที่ทั่วประเทศส่งผลกระทบกับกลุ่มอาชีพต่างๆซึ่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มกลับมามีความต้องการสินเชื่อมีมากขึ้นนะคะดังนั้นนะคะเพื่อช่วยเหลือประชาชนและผู้ประกอบการให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนเริ่มต้นในการประกอบอาชีพหรือเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพเพื่อให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ลดการพึ่งพาสินเชื่อที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงหรือสินเชื่อนอกระบบโดยมาตรการสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพมีสาระสำคัญก็คือ 1. วงเงินใน 5,000 ล้านบาท 2. กลุ่มเป้าหมายคือผู้เริ่มประกอบอาชีพและผู้ประกอบการรายย่อยประกอบด้วยผู้ที่ผ่านการอบรมช่างทุกประเภทเช่นช่างปูนช่างแอร์ช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมช่างซ่อมอุปกรณ์ต่างๆเป็นต้นค่ะและในส่วนของผู้ที่ไม่ใช่ช่างนะคะก็คือผู้ประกอบการเสริมสวยหรือตัดผมผู้จำหน่ายสินค้าออนไลน์นะคะโดยมีใบประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรที่ผ่านการอบรมจากหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนหรือเอกสารต่างๆนะคะตามประเภทของอาชีพแล้วก็ต้องมีประสบการณ์ในการประกอบอาชีพดังกล่าวมาแล้วนะคะสำหรับผู้ประกอบการขนาดย่อมนะคะที่ประกอบไปด้วยการค้าปลีกค้าส่งโชห่วยแฟรนไชส์นะคะโดยต้องมีทะเบียนพาณิชย์ทะเบียนการค้า สัญญาแฟรนไชส์หรือเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของอื่นๆ รวมไปถึงผู้ขับขี่รถสาธารณะประกอบด้วยรถแท็กซี่ รถตู้ รถขนส่งสินค้า รถบรรทุก โดยต้องมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะ หรือเอกสารอื่นๆตามประเภทของอาชีพค่ะ ข้อ 3 วงเงินอนุมัติสินเชื่อไม่เกิน 300,000 บาทต่อรายนะคะ 4 ระยะเวลาการกู้ไม่เกิน 5 ปี ปลอดชำระดอกเบี้ย 6 งวดแรก ข้อ 5 อัตราดอกเบี้ย 3.99% ต่อปีค่ะ นอกจากนี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณ 1,500 ล้านบาท เพื่อชดเชยกรณีเกิดหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ในโครงการนี้ โดยจะชดเชยให้ 100% ของอัตรา 30% ที่มีการปล่อยกู้ หรือ 30% ของวงเงินที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรค่ะ เชิญชวนชาวจังหวัดพิจิตรนะคะ เข้ารับวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะ เข็มที่ 3 โดยคุณสมบัตินะคะ ต้องเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีน ซิโนแวค 2 เข็มนะคะ หรือว่าซิโนฟาร์ม 2 เข็ม โดยต้องได้รับเข็มที่ 2 นะคะ ภายในวันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายนไปแล้วนะคะ ข้อ 2 มีภูมิลำเนาแล้วก็อาศัยอยู่ในจังหวัดพิจิตรค่ะ และข้อ 3 ยังไม่เคยได้รับวัคซีนเข็มที่ 3 นะคะ โดยสามารถเข้ารับวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลของรัฐและโรงพยาบาลเอกชนหรือรพสต.นะคะ ที่ท่านได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 ได้เลย ในระหว่างวันที่ 25-30 พฤศจิกายนนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีประกาศนะคะที่วันเปิดรับ Walk-in ของแต่ละโรงพยาบาลด้วยนะคะ ก็ขอให้ติดตามจากช่องทางการสื่อสารของหน่วยงานต่างๆได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน หรือรพสต.ใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ สำหรับรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเครือข่ายวิทยุชุมชน เครือข่ายชาละวันเมืองงาม สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรทุกๆสถานีเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเครือข่ายอปมช.นะคะ รวมถึงผู้ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทุกตำบลทุกชุมชนทุกหมู่บ้านเลยนะคะ ที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสารดีๆได้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ และในสัปดาห์หน้านะคะ ก็กลับมาพบกับพี่ นิดหน่อยวิจิตราจันเข็มได้นะคะ เวลาเดิมค่ะ 7:30 น.ถึง 8 น.กับรายการข่าวเด่นชลวันเมืองงาม สื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติกันได้ใหม่นะคะสำหรับในวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พฤศจิกายนนี้พบกับพวกเราทีมงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรเสิร์ฟข่าวสารเมืองพิจิตรให้คนพิจิตรรู้ครบจบข่าวลวง ในรายการเกาะข่าวเกาะติดพิจิตรไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นติดตามทุกเรื่องราวข่าวสารในจังหวัดพิจิตรพูดคุยถามตอบสดๆ เปิดโลกทัศน์รับข่าวสาร ทันกระแส สร้างสรรค์ มีสาระเต็มอิ่มตลอดรายการ เตรียมกดไลค์กดแชร์ได้ที่ Facebook Page สนง.จุดประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร เกาะข่าวเกาะติดพิจิตรไลฟ์เริ่ม 26 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นแล้วพบกันนะคะ